เปลี่ยนความคิดให้หลุดพ้น มนุษย์เรานั้นต้องใช้วันเวลา ต้องอาศัยความเด็ดเดี่ยวมั่นคงในจิตใจพอสมควร ที่จะผ่านพ้นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นได้ เราจงมาเปลี่ยนความคิดให้หลุดพ้นจากอดีต ที่เคยเจ็บปวดออกไปเสีย คนเรานั้นต่างก็มีอดีตด้วยกันทุกคน มีทั้งอดีตที่สดชื่นแจ่มใสมีความสุข และอดีตที่ทนทุกข์ทรมานอันเจ็บปวดคละเคล้ากันไป เป็นสัจธรรมในโลกใบนี้ว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแล้ว จงพูดได้ว่าทุกคนนั้นมีอดีตด้วยกันแทบจะทุกคน ไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ทุกคนต้องเจอเจอ ซึ่งไม่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องเล่าให้ผู้อื่นได้รับฟังในเรื่องอดีตนั้นๆซึ่งมีความเจ็บปวดมากมายเพียงไร แต่อีกหลายๆคนก็คงมีประโยคนี้อยู่ในใจกันอยู่บ้างแล้ว เรามีอดีตอะไรที่ฝังใจกันอยู่บ้าง แต่อยากจะบอกว่าแน่นอน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ดังนั้นแล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปคิดให้มันมากจนเกินไป จนอดีตนั้นมันย้อนกลับมาทำลายหรือทำร้ายตัวของเราเองได้อีก เราจงเรียนรู้กับตัวตนเองว่า ตัวเราไม่สมบูรณ์แบบไปทั้งหมด ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนอื่นอาจจะมองในมุมที่เราอ่อนไหวนั้นได้ เห็นจุดด้อยของเราแล้วเล่นงานตรงจุดนั้น แล้วก็ทำให้เรานั้นสูญเสียความมั่นใจในตัวตนเอง จนกลายเป็นปมในหัวใจ เป็นอดีตที่เจ็บปวดที่มีผลต่อปัจจุบัน และจะกลายเป็นปมด้อยไปได้ในที่สุดทำให้เราไม่มีความสุข ไม่กล้าที่จะลงมือกระทำในสิ่งที่เป็นเสมือนปมด้อยของตัวตนเองนั้น ในเรื่องนี้อาจมีหลายๆคนไม่ชอบที่ตัวเองนั้นเป็นอย่างเช่นนั้น ไม่เห็นคุณค่าของตัวตนเอง มองตัวเองแต่เพียงเปลือกนอก แล้วปล่อยให้คนอื่นตัดสินตัวของเราเอง ใช้คำพิพากษาของคนอื่นมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของตัวเราทำให้ชีวิตของตัวตนเองเสียหลักเสียศูนย์ไปไม่มั่นใจ ขาดความเชื่อมั่นในการพัฒนาตัวของตนเอง เพราะมัวแต่เอาเวลาไปจมปลักอยู่กับอดีตที่เจ็บปวดของคำพูดคนอื่นนั้น และการกระทำของคนอื่นๆในอดีตซ้ำเติมเราอีกด้วย เราจะยอมใช้ชีวิตของตัวตนเอง ให้อดีตที่เลวร้ายเป็นตัวกำหนดชีวิตของเราอย่างกระนั้นหรือ ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะก้าวข้ามปมด้อยนั้น และความเจ็บปวดในอดีตไป ไม่ยอมอยู่ภายใต้อดีตที่น่ากลัวอีกต่อไป จงจำเอาไว้ว่า อดีตที่เจ็บปวดนั้น เป็นแค่เหตุการณ์ในอดีตที่มันผ่านพ้นไปนานแล้ว แต่ทำไมเราจึงยอมให้มันมีอิทธิพลเหนือความคิดเหนือการกระทำของเราในเวลาปัจจุบันนี้ด้วยล่ะ ความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่และชีวิตนี้เป็นของเราทั้งนั้น จะปล่อยให้อดีตมาทำร้ายตัวเราอยู่ทำไมกันเล่า เรามาเปรียบเทียบกับสัตว์เดรัจฉาน ในเวลาที่สัตว์ต่างๆเหล่านั้นมันถูกทำร้าย ถึงบาดเจ็บ สิ่งแรกที่พวกมันจะต้องกระทำก็คือวิ่งหนีหลบเข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อน หรือหาที่ซ่อนตัวก่อน เพื่อที่จะรักษาเยียวยาบาดแผลแล้วฟื้นฟูร่างกายของมัน เราเคยเห็นสัตว์ตัวไหนบ้าง ที่เมื่อโดนทำร้ายแล้วกลับไปทำร้ายตัวเองต่อมีไหม ไม่มีสัตว์ตัวไหนทำแบบนั้น มันยังรู้จักหลีกเลี่ยงและป้องกันตัวของมันเองอีกด้วยจากความเจ็บปวดต่างๆเหล่านั้นที่โดนทำร้ายนั้นด้วยตัวของมันเองนั่นแหละ มนุษย์เราเองก็เช่นเดียวกัน ควรรู้จักรักตัวตนเอง ไม่ทำร้ายตัวตนเองให้หนักขึ้นไปกว่าเดิม จงจำเอาไว้ว่า ใครจะทำร้ายตัวเราด้วยวาจาหรือว่าการกระทำ แต่เราต้องไม่ซ้ำเติมตัวของเราเองด้วยการทำร้ายตัวเองต่อไปอีกเป็นอันขาด อดีตที่เคยเลวร้าย ที่เคยกลายเป็นที่เจ็บปวดของเรานั้น ในวันนี้จะไม่มีทางทำให้เรานั้นเจ็บปวดได้เท่าเมื่อวานแน่นอน ถ้าหากว่าเรากล้าที่จะยอมรับว่าที่ผ่านมานั้นเราอาจจะเคยเป็นแบบนั้น เราอาจจะเคยเป็นคนที่ขี้ริ้วขี้เร ไม่สวยไม่หล่อไม่มีความงดงามเราอาจจะเคยเป็นคนที่ไม่เอาไหนเสียเลย เราอาจจะเคยเรียนไม่เก่ง เราอาจจะเคยทำตัวไม่ดี นั่นเป็นเพียงแค่คำว่าเคยเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าเป็นอดีตนั่นเอง และในเมื่ออดีตไม่ใช่ปัจจุบันก็หมายความว่าปัจจุบันเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว เราทำตัวดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วใช่หรือไม่ แต่ถ้าใช่ก็แสดงว่าเรานะไม่จำเป็นต้องสนใจในอดีตอีกต่อไปไม่ต้องสนใจคำพูดของใครๆในอดีตอีกต่อไป แต่ถ้าไม่ใช่ ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนไปจากอดีต หรือยังไม่ดีไปกว่าเดิมมากนัก ก็จงเปลี่ยนตัวเองเสียใหม่ ทำตัวเองให้ดีขึ้น จะได้ไม่ต้องสนใจอดีตที่เจ็บปวดอีกต่อไป จงลงมือกำจัดอดีตอันเลวร้ายไม่ให้กลับมาทำร้ายชีวิตปัจจุบันของเราอีกต่อไป จงใช้แนวทางต่อไปนี้ที่จะชี้แจงให้กับเราทุกคนว่า เพื่อจะได้นำเอาไปใช้กับชีวิตตัวเองให้หลุดพ้นจากอดีต ที่เคยเจ็บปวดเหล่านั้น ตัวอย่างเช่นว่า หาสิ่งที่ตัวเองนั้นชอบ สิ่งที่เรารัก กระทำเสีย เพื่อทดแทนเวลาที่ว่างๆ ที่อาจจะเป็นโอกาสของความทรงจำเก่าๆ จะย้อนกลับมาทำร้ายจิตใจของเราได้ หรือไม่ก็มองไปข้างหน้า ให้วางเป้าหมายชีวิตให้มีชีวิตเข้าไว้ บอกกับตัวเองเสมอๆว่าจะต้องดีกว่าเก่า อย่าไปสนใจในอดีตที่ผ่านมาแล้ว จงลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้ว โน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า หรือเสริมสร้างชีวิตให้สวยงามกว่าเดิม หาหนังสือดีๆมาอ่านเพิ่มเติม เพิ่มพูนความรู้ใหม่ๆ และการกระทำสิ่งต่างๆ ที่ไม่เคยกระทำมาก่อน ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีสีสันเพิ่มรสชาติของการใช้ชีวิตได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ เติมเต็มให้ชีวิตดูมีคุณค่ามากขึ้น และมีความหมายกับการดำรงชีวิตได้เป็นอย่างมาก หรือไม่ก็อยู่ให้ห่างจากสื่อที่จะนำไปให้จมอยู่ในอดีตอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายเก่าๆ สิ่งของที่เคยใกล้ตัว สถานที่เรื่องราวที่เป็นสื่ออาจจะทำให้เรานั้นหวนคิดถึงอดีตที่เคยเจ็บปวดได้ จงวางสิ่งเหล่านั้นให้ไกลตัว หรือไม่ก็ทำลายทิ้งเสียก็ได้ ถ้าตัดใจได้แล้ว และคิดว่าไม่อยากเจอมันอีกต่อไปนั่นเอง สุดท้าย จงเรียนรู้ที่จะให้อภัยกับตัวตนเอง มองเห็นคุณค่าของตัวตนเอง ทำสิ่งดีๆให้มากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วชีวิตของเราจะมีคุณค่าอย่างมาก จงรักตัวเองให้มากๆ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับการได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่างเต็มที่ จงกล้าหาญและซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ปลดปล่อยตัวตนเองออกจากพันธนาการแห่งอดีตให้ได้ หากตัวเราไม่สามารถก้าวข้ามอดีตไปบ้างแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับเรานั้นยังจมปลักกับความรู้สึกนั้นๆ ไม่เดินหน้าเสียที อดีตนั้นมีไว้ย้ำเตือนไม่ให้ก้าวพลาดซ้ำได้อีก ไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายความสุขในชีวิตปัจจุบันของเรา จงเรียนรู้อยู่อย่างเข้าใจกับอดีตให้ได้ แล้วเราจะบรรลุนิติภาวะของความเป็นมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วย ได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ